หมู
ดูสิ เห็นไหมโอ้โหฮือฮ่าฮือฮ่าคุยกับปู่ ไหนเจ้าคุณอยู่ไหนลูก ไหนเจ้าคุณอยู่ไหน เออเจ้าคุณอยู่ไหนนะ
เฮ้ย
เนี่ยดูดิ
เฮ้ยเริ่มชินแล้ว
เอ้าเจ้าคุณไปไหนแล้ว เจ้าคุณครับ เจ้าคุณไปไหนแล้วเนี่ย เอ้าเจ้าคุณหายไปไหนแล้ว เอ้าเจ้าคุณไปไหนแล้ววะ เจ้าคุณเหรอเจ้าคุณอยู่ไหนอะ เจ้าคุณอยู่ไหนเนี่ย เจ้าคุณอยู่ไหน ไหนเจ้าคุณอยู่ไหน เอ๊ะไหนเจ้าคุณอยู่ไหนนี่